วัดหนานหัวแห่งเมืองเฉากวน มณฑลกวางตุ้ง เป็นวัดเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของจีน ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช 502 หรือเมื่อกว่า 2,000 ปีที่แล้ว และได้ชื่อว่าเป็นวัดที่สำคัญที่สุดทางภาคใต้ของจีน เนื่องจากเคยเป็นสถานที่ที่พระหุยเหนิง ศาสดาองค์ที่ 6 ของนิกายเซนหรือชาญ เคยจำพรรษาอยู่นานที่สุดถึง 37 ปี ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ รวมถึงใช้ที่แห่งนี้เป็นสถานที่เผยแผ่พระธรรมคำสอนของนิกายเซน ทำให้ในปัจจุบันสถานที่แห่งนี้กลายเป็นหนึ่งในวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของนิกายเซน และเป็นสถานที่แสวงบุญของชาวจีน และพุทธศาสนิกชนนิกายเซนทั่วโลก ความโด่งดังของวัดนี้เห็นได้จากจำนวนผู้มาทำบุญและเยี่ยมชมวัดที่แน่นขนาดตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ชาวจีนนิยมมาทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต โดยไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดของวัดแห่งนี้ที่ผู้แสวงบุญทุกคนต้องมาสักการะบูชา ก็คือวิหารที่ประดิษฐานศพของพระหุยเหนิง ซึ่งถึงแม้ท่านจะมรณภาพไปแล้วถึง 1,300 ปี แต่ศพของพระศาสดาองค์นี้ยังคงไม่สูญสลาย โดยเล่ากันว่าพระหุยเหนิงนั่งมรณภาพในท่าขัดสมาธิและศพก็ไม่เน่าเปื่อย บรรดาสานุศิษย์จึงนำน้ำมันดินสูตรพิเศษจากอินเดียมาชโลมศพเพื่อเก็บรักษาไว้สักการะจนถึงปัจจุบัน พร้อมทั้งศพของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจีนอีก2ท่านที่มรณภาพไปในลักษณะเดียวกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างหนึ่งของวัดนี้ที่ดึงดูดพุทธศาสนิกชนให้มาสักการะก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นหน่อที่แยกมาจากต้นโพธิ์ที่พุทธคยาสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าในอินเดีย โดยวัดหนานหัวเป็นหนึ่งใน9วัดทั่วโลกที่เป็นสถานที่ประดิษฐานหน่อของพระศรีมหาโพธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้ด้วยความที่วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่และเป็นสถานที่จำพรรษาของพระเกจิชื่อดังจึงเป็นสถานที่เก็บศิลปะวัตถุที่ทรงคุณค่ามากมายซึ่งพระจักรพรรดิของจีนถวายมาเป็นพุทธบูชาแก่ทางวัดไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปโบราณทั้งจากไทยเมียนมาหรือเทวรูปและพุทธรูปไม้แกะสลักของจีนเองโดยวัดหนานหัวได้ชื่อว่าเป็นแหล่งรวบรวมศิลปะวัตถุไม้แกะสลักสมัยราชวงศ์ซ่งไว้มากที่สุดในประเทศจีนเลยทีเดียว ส่วนไฮไลท์สุดท้ายของวัดหนานหัวแห่งนี้ก็คือโบสถ์ที่ประดิษฐานพระพุทธเจ้า3พระองค์ตามความเชื่อของลัทธิมหายานโดยทั้งตัวอาคารและพระพุทธรูปเป็นศิลปะสมัยราชวงศ์ถังซึ่งถือเป็นยุคทองของศิลปะจีนทำให้พระประธานแห่งวัดหนานหัวจึงมีทั้งความงามและความศักดิ์สิทธิ์และเป็นพระพุทธรูปที่คนนิยมมากราบไหว้ขอพรกันมากที่สุดแห่งหนึ่งในจีนในช่วงเทศกาลตรุษจีน